ครับวันนี้พบกับช่องรอกสปิ๊นฟิชชิ่งนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนมัดเบ็ดตกปลากดนะครับตะกั่ว2อันนะครับ เป็นยังไงไปดูกันเลย
ครับสำหรับอุปกรณ์ที่ต้องใช้มีกรรไกรไฟแช็ก ยางวง ตะขอ ตะกั่ว2อันนะครับ วิธีทำนะครับ ทำง่ายๆมากเลยครับ เอาเชือกมานะครับ ร้อยตะกั่วลูกที่1ไปร้อยจากทาง ด้านหัวนะครับ ร้อยไป ร้อยไปเลยครับ2อัน อันนี้รูเล็กครับต้องใช้มือหมุนๆให้ปลายแหลมครับ แล้วก็เสียบลงไปนะครับ ถ้าไม่ได้อีกให้ใช้ปากกัดนะครับ ถ้ายังไม่ได้ก็ให้หันหัวเข้าครับ ล้อจากทางด้านหลังเข้า เนี่ยครับมันก็จะได้อย่างนี้ เนี่ยครับให้ได้อย่างนี้นะครับ จากนั้นก็มัดตะขอเลยครับ ส่วนวิธีมัดก็คือ ร้อยเข้าไปนะครับ เอามือจับตรงนี้นะครับ มือจับตรงนี้ แล้วก็หมุน หมุน แล้วแต่ความถนัดนะครับว่าจะมัดไง อย่างนี้นะครับ แล้วก็ดึงรูดครับ แล้วก็ให้ใช้ไฟแช็ก จุดนี้นะครับ แล้วก็เป่าให้ได้อย่างนี้นะครับ สาเหตุที่ต้องใช้ยางวงก็คือเราจะเอายางวงมาเป็นสต็อปเปอร์นะครับ วิธีทำก็คือ ตัดเลยครับ ตัดครึ่งนะครับ เนี่ยครับตัดให้ได้2อันนี้ จากนั้นก็วัดระยะครับว่าเราจะเอาเท่าไหร่ ผมจะเอาเท่านี้แหละ แล้วก็รูดลูกตะเกียบขึ้นมาให้สุดนะครับ แล้วก็มัดด้านล่างต่อครับ แล้วก็รูดลงไปครับ ถ้าอยากให้มันสวยก็เอากรรไกรตัดนะครับ เสร็จแล้วก็จะได้อย่างนี้นะครับ บ๊ายบาย ตกปลากันให้สนุกนะครับ